กจะพากูไปไหนวะ พาไปกินกล้วยเอง
ข้าวป่าเนี่ยนะ
เออ
ไอ้นะยาย
มากินกล้วย
มากินกล้วยเหรอมากินอะไรตรงนี้เอา
กล้วยอยู่เนี่ยนะ
กล้วยอยู่นี่เหรอ นี่นะจ๊ะ มาเอากล้วยให้ยายกินจ้านี่เห็นไหม กล้วยก็เรากินกันแบบใหม่ๆสดๆที่อยู่บนต้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า เห็นไหมจ๊ะ กินข้าวเดี๋ยวจะได้เข้าบ้าน
งอม
มากินกล้วยกัน ต้องใต้ต้นกล้วยเลย <laughs> ดีไหม
อืม
ดีไหมงามไหม
งอม
หวานไหม
หวาน
อืมอืม
นี่สุกเกินแล้ว
สุกก่อนเขาเหรออืม งำใครจะกินกล้วยก็ยายก็มา กล้วยเรามีเยอะจ้ะ กินกันแบบว่าใหม่ๆสดๆจ้าบ้านนี้เด็ดจากต้นแล้วก็กินกันเลยทุกคน นั่นเชียวเอาอีกลูกไหม
พอ
ฮะ <laughs> เขียวหมดนั่นทิ้งเลย ชื่นใจไหม
อืม
โอเคแล้วนะหรือจะเอาอีก
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ต้นเราพากันมากินที่นี่เลยนะจ๊ะกล้วย <laughs> เห็นไหมนี่ <laughs> เด็ดกินกันเลย